คลีเมนไทน่าครับแจ๊บ ผมมีความสุขจังเลยครับเอ้ยอาจารย์ เราไม่ได้เข้ามาค่ายลูกเสือกันเล่นๆนะจ๊ะสาวๆจะต้องไปทางนั้นเอ๊ะเดี๋ยวกลิ่นอะไรกันอะ ไปๆรีบไปดูกันเถอะ
Ew.
ก็ฉันไม่อยากจะโดนยุงกัดแน่ ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยทุกๆอย่างละ ภารกิจสำหรับลูกเสือในวันนี้คือไปถึงเป้าหมายแล้วคว้ารางวัลนั่นมาให้ได้จะต้องไปทางนั้นใช่ปะ เอ๊ะนั่นอะไรกันอะหรือว่าฉันจะตาฝาดไปหรือยังไง ใครอยู่ในพุ่มไม้อะสวัสดีเอ๊ะขี้อายจังเลย ฉันจะต้องไปทางนั้น เอ๊ะใครกันอะมีใครอยู่ตรงนี้หรือเปล่าครับแต่ก็ไม่เห็นจะมีใครเลยนี่ นั่นอะไรนะหลุมฝังศพเหรอกลางป่ากลางเขาเนี่ยนะอุ้ยน่าสนใจดีแฮะน่าสนใจกว่ารางวัลอีก ซอมบี้ว้าวว้าว อะไรกันเนี่ยมาได้ยังไงกันนะไปให้พ้นเลยนะไอ้เจ้าหัวใจบ้าจิ้วจิ้ว ฉันคลั่งไคล้ซอมบี้อย่างมากฉันมีแม้กระทั่งเสื้อของซอมบี้
Ew.
เฮ้ยดีใจจังเลยที่เราได้เจอกันนะ ฉันมีของเล่นด้วยนะ อ้าวเดี๋ยวจะไปไหนนะ แมลง อยู่นี่นะเองของอร่อยจะไปไหนนะฮะจะหนีไปแบบนี้ไม่ได้นะ โอ้ยมันบินหนีข่อยไปแล้วนี่ไงเจอแล้วว้าวโชคดีชะมัดเลยเราฉันตามหาแมลงพวกนี้มานานแสนนานมากๆแล้วฉันสะสมแต่แมลงหายากเท่านั้นตัวนี้หาโคตรยากเลยแต่ว่าตัวเนี้ยหาโคตรยากสุดๆมันอยู่ในตระกูลของด้วงน่ะถือว่าเราโชคดีมากๆเลยนะเนี่ย บินไปเลยนะเพื่อนรักแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีๆด้วยล่ะโอเคไหมใครให้ปล่อยอาหารกลางวันของฉันไปเนี่ยฮะแล้วฉันจะกินอะไรล่ะทีนี้อุ๊ปส์ขอโทษทีครับ คิมิทนากำลังหลับปุ้ยอยู่ฉันมีโอกาสศึกษากายวิภาคของซอมบี้แล้วทีนี้ ไม่ตอบสนองต่อสิ่งกระตุ้นจากภายนอกเอ๊ะ แล้วร่างกายของเธอต่างจากมนุษย์ตรงไหนกันล่ะเนี่ย สงสัยจะต้องวัดดูแล้วล่ะ ลักษณะของแขน ไหนขอดูหน่อยสิ ใช่แล้วจะเอากลับคืนยังไงล่ะเนี่ยอ๋อก็เครื่องเย็บกระดาษไง ไม่ work แฮะ เทปล่ะ ก็ไม่ได้ผล ก็ร้องล่ะอย่าหลุดออกมา ยังไงยังไงก็ไม่ได้ผล งั้น รีบเอาหลักฐานนี้ไปซ่อนดีกว่า อ้าวฉันทำแขนหล่นหายอีกแล้วเหรอ เอ๊ะแล้ววันนี้ฉันควรจะใช้แขนอันไหนดีนอบาดนี่ อ๋อนี่แหละยอดเยี่ยมที่สุดแล้ว ฉันจะให้อะไรคีเมนทนาดีเนาะ สร้อยคอแมลงหรือว่าไอติมรูปสมองดีล่ะสร้อยคอหรือไอติมเพื่อนๆครับคิดว่าคิมินเทน่าจะชอบอะไรมากกว่ากันล่ะครับไอติมรูปสมองหรือว่าสร้อยคอแมลงเขียนคอมเมนต์บอกผมที่ด้านล่างหน่อยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ เอาแล้วแมลงหายไปไหนซะแล้วอ่ะมันอร่อยอร่อยมากๆเลยนะจะบอกให้ถ้าเกิดว่าขุดให้ลึกกว่านี้ก็อาจจะโชคดีกับเขาก็ได้นะว้าวนี่ไงเจอแล้วแมลงพันโคตรหายากแจ็คสวัสดีเอ้าสวัสดีครับคิมินไทน่า ว้าวแจ็คนี่ขยันขันแข็งน่าดูเลยฮะน่ารักที่สุดเลยฉันจะทำให้เขาชอบฉันยังไงนะ ฮู้แล้วบัดนี้ สวัสดีจ้าขอยืมช่อดอกไม้หน่อยได้ไหมขอบใจมากนะจ๊ะ เคมินเฮ้ เธอต้องดูนี่นะ แมลงมุมตัวใสคือพันธุ์ที่หายากที่สุดในโลก เธอชอบปะฉันน่ะชอบมากๆเลยล่ะ และนี่ก็คือบ้านของฉันอ๋อครับ มาลงมาเร็ว ว้าวก็สวยดีนะครับว่าแต่นายอยากจะดูหนังกับฉันป่ะครับอยากครับ นี่ป๊อปคอร์นสำหรับนายนะส่วนนอนนี่สำหรับฉันเอง <laughs> ผมมีเซอร์ไพรส์ครับคิเมนดนตรีผมจะสอนคุณเต้นรำนะครับ ทำแขนเป็นคลื่นๆแบบนี้มาทำตามผมเลยครับทำแขนเป็นคลื่นๆใช่ป่ะเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนลองเพลงอื่นดูกันแล้วกันเนอะเต้น slow ครับทีนี้คุณลองทำตามผมนะครับ ว้าวสนุกจังเลย เร็วกว่านี้อีกเร็วเร็วเร็วกว่านี้อีก <laughs> รู้แล้วว่าจะเอาเพลงอะไรดี hard rock ไปเลย แย่แย่แย่ เกยหัวเธอเฮ้ย ฉันเผลอตัวไปหน่อยนะ สมองของมนุษย์ประกอบไปด้วย สมองของโปรดของฉันเลย สมอง เอ้าโอ้ยเจ็บแขวตัวเนาะบัดนี้ เอ้าแคมินว่าแต่คุณชอบหมวกกันน็อกของผมไหมครับผมได้มาจากการแข่งขันสุดยอดเยาวชนอัจฉริยะเลยนะครับเนี่ยว่าแต่อยากจะลองใส่ดูบ้างไหมอะอยากฉันดูเป็นยังไงบ้างเหรอ ก็เหมาะกับคุณดีนะครับถ่ายรูปกันหน่อยดีไหม เอายิ้มหน่อยครับ ทำหน้าทำตาแบบน่ากลัวน่ากลัวหน่อย ท่านี้ท่านี้ท่านี้ เยี่ยมมากเลยครับนี่ผมอยากจะบอกว่าผมชอบรูปนี้มากๆเลยคิมิเทนะทำอะไรของคุณเนี่ยฮะ อุ๊ปส์ เอ้ามีข้อความเข้าเหรอจากคิมิเทน่านี่ฉันจะต้องไปเจอพ่อกับแม่เธอเหรอจะต้องเตรียมตัวแล้วสิเราหวัดดีคิมินผมพร้อมจะไปเจอพ่อแม่คุณแล้วครับ ไม่ได้ไม่ได้เธอจะไปในสภาพแบบนี้ไม่ได้เด็ดขาด ฉันจะแปลงโฉมให้เธอเป็นซอมบี้ ทีนี้ทุกๆอย่างก็ลงตัวเรียบร้อยแล้ว ทีนี้นายก็หัดเดินเหมือนซอมบี้นะ มาทำตามฉันเลย ครับผมจะพยายามนะครับ ไม่ได้เธอ acting over เกินไปให้มันดูธรรมชาติธรรมชาติกว่านี้หน่อยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมาตามฉันมาเลย แม่คะพ่อคะนี่คือแซคค่ะผมแซคครับอ้าวสวัสดีแซค ยินดีที่ได้รู้จักนะจ๊ะตามสบายเลยนะดินนี่สดใหม่ใช้ไรกว่าเดิมเลยนะ ป้า ไม่เป็นไรครับงั้นดื่มอะไรสักหน่อยดีไหมผมมีเครื่องดื่มของผมอยู่แล้วครับ งั้นขนมล่ะชอบปะผมควบคุมอาหารอยู่ครับคุณแม่โอ้ยอดใจบ่ไหวแล้วเนี่ยว้าจะมาแสบจะเนาะ เอ้ย อะไรกันเนี่ยแน่ใจนะว่าไอ้เจ้านมเนี่ยเป็นซอมบี้จริงๆอะแช็คทำอะไรสักอย่างสิคะก็แน่นอนอยู่แล้วครับถ้าเกิดว่าผมบ่ใช่ซอมบี้ผมก็คงทำแบบนี้บ่ได้หรอกครับ ว้าวพ่อละชอบแกตั้งแต่แรกเห็นเลยชักโอ้ย แคมินก๊อกก๊อกอยู่บ้านไหมครับ เอ้ามีอะไรเหรอแช็ค ให้ผมอ่านหนังสือเกี่ยวกับสมองมนุษย์ให้ฟังไหมครับมันน่าสนใจมากๆเลยนะครับ สมองโอ้ยมันกินไม่ได้ครับ ฟังนะครับ สมองคืออวัยวะที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายของมนุษย์ยิ่งฉลาดสมองก็ยิ่งใหญ่ว้าชักนี่ฉลาดจังสมองของเขาคงจะต้องใหญ่มากๆแน่ๆไอ้เฮ้ยน่าอร่อยจัง ว้าวหนังสือเล่มนี้น่าสนใจมากเลย ส่วนเล่มนี้น่าสนใจยิ่งกว่า โอ้ยจะมาเบื่อเถอะเนาะ จับได้แล้วไอ้เจ้าซอมบี้นักล่าซอมบี้เหรอ คามินผมจะไม่ปล่อยให้ใครมาทำร้ายคุณได้หรอก โอ้ยน้ำมนต์หมดซะแล้วอ่ะ นายช่วยฉันเอาไว้ไปแซก แขนของเธอ นี่มันเป็นไวรัสซอมบี้เหรอ?